สาธุชน ดอกทั้งหลาย ทั้งโยมหญิงโยมชายให้อวยมาเนาะทั้งพี่ ขายจักยกย่อขึ้นโอวาทธรรมพระองค์กล่าว ธรรมะของพระพุทธเจ้ามาเว้าดอกสู่ฟัง เพื่อให้เห็นทางแก้ปองออกของชีวิต เพื่อให้จิตหายมัวเมาหมองมนเศร้า ย้อนเพราะเอาธรรมะถูจิตให้ใสเกลี้ยงคือเตียงตู้ตัง เอาจนใสเมาเมาซะแล้วจังค่อยเศร้าจังค่อยเศร้าพี่น้องเอ้ย ขอความเจริญงอกงามในธรรมจงมาเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชน ผู้สนใจ ในการฟังธรรมทุกท่านทุกคน การ กล่าวธรรมะในมื้อนี้ ก็ ขอเป็นกำลังใจ ให้กับญาติโยมทั้งหลายที่ประสบกับภัยโรคร้ายคือโรคโควิด 19 ที่กำลังระบาด ทั่วประเทศไทยของเฮาทั่วโลกของเฮา กำลังเกิดขึ้นในชุมชนของเฮา บางท่านบางคนก็กำลัง อยู่ในกลุ่มเสี่ยงถูกปิดหมู่บ้าน บ่ให้ออกไปไส นะ เรียกว่าอยู่ในหมู่บ้านเจ้าของ อยู่ในครอบครัวเจ้าของบางคนคนในครอบครัวก็ติดเบิดครอบเบิดครัวลูกเล็กเด็กแดง นะคนที่ติด ไปแล้วรักษาหายก็มีรักษาบ่หายก็มี นะคนที่รักษาบ่หายก็ตายไป ญาติพี่น้องก็เศร้าโศกเสียอกเสียใจอาลัยอาวรณ์ ถ้าคิดถึงเรื่องของธรรมะแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ของชีวิตนะคำว่าธรรมดาก็คือเป็นกฎของชีวิตเป็นกฎของธรรมชาติ ที่เฮาทั้งหลายจะต้องพบต้องเจอ ความเจ็บความไข้ความตาย เกิดแก่เจ็บตายนี่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติ ของชีวิตเฮาคนเฮาถ้าเกิดมาแล้ว เฮาเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีโลดเฮาต้องได้พบกับความแก่ ความเจ็บความตายเกิดแก่เจ็บตายนี่ มันเป็นวัฏจักรของชีวิตที่เฮาจะต้องพบจะต้องเจอ เกิดมาแล้วก็ต้องแก่แก่แล้วก็ต้องเจ็บ เจ็บแล้วก็ต้องตาย นะ ที่เฮา ย่านกันเนี่ยเพราะว่าเฮาย่านตายนั่นล่ะย่านตายย่านพลัดพราก จากบุคคลที่รักจากสิ่งของที่รักที่แพงของเฮาไป เพราะนั้นตั้งสติดีๆพี่น้องทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายตั้งสติดีๆสติดีจะมีรอยยิ้มสติถูกทิ่มรอยยิ้มไม่มี สติมาปัญญาสดใส สติจากไปไฟเผาอารมณ์ เฮาต้องมีสติ สตินี่เหมือนกับ เบรก ที่เฮา คอยหยุดคอยยั้งจิตใจเฮาที่กำลังเครียด กำลังคิดหลายๆ นะบางคนคิดหลายเด้ปัญหามันเกิดขึ้นในชีวิตเนาะบ่ฮู้สิไปเพิ่งพาไสตั้งสติ ตั้งสติดีๆตั้งสติให้มั่น นะให้มีสติกลับคืนมา แล้วเฮาสิเห็นปองเห็นทางออก พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกไว้บอกว่าสติ สัพพัทธปัทยาสติธรรม สติธรรมนี่จำเป็นต้องใช้ในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อ ยามมีภัยให้ใจเย็นๆนะ อย่าตื่นเต้นตกใจเมื่อภัยมาให้ใจเย็นๆ ตั้งสติไว้เฮาก็สิ รู้จักคิดเรียบเรียงว่าความคิดว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยัง จะทำอะไรก่อนจะทำอะไรหลัง เฮาก็สิ เห็นปองแก้ทางออกของชีวิต ถ้าเฮาคิดยังบ่ได้ถามผู้รู้เพิ่นถามผู้รู้ถามบัณฑิต ถามผู้ที่เพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือบางครั้งบางที เด็กน้อยก็ ซอยแก้ปัญหาเฮาได้เด้เพิ่นว่าผู้ใหญ่ตลอดบางคนใหญ่แต่โตซื่อๆใหญ่แต่โตซื่อๆบ่มีความคิดบ่มีมันสมอง เพราะว่าบ่ได้รับการศึกษาบ่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เพราะฉะนั้นต้อง อาศัยผู้เพิ่นรู้เฮาสิได้ เห็นปองออก ในการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ญาติให้โยม ทุกท่านที่ทุกคนที่กำลังประสบปัญหาโรคภัยไข้เจ็บรุมเร้าต่างๆเนี่ยเอา ให้คิดง่ายๆว่า เฮาเป็นโรคเป็นภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยเป็นกรรมเก่าของเฮา เป็นกรรมเก่าของเฮาที่เฮาเคย ทรมานผู้อื่นเคยเบียดเบียนผู้อื่นมา โรคภัยไข้เจ็บนั่นก็เลยกลับมาเบียดเบียนเฮา เอาถ้าคนที่ เพิ่นเป็นโรคและรักษาบ่หายเป็นหยังซั่นคืออายุสั้นแถมบางคนอายุน้อยๆก็ตายไปแล้วน่ะ เป็นจังไดน่ะเป็นจังไดน่ะ อันนั้นเพราะว่าเพิ่นเคยไปฆ่าเขาไปเอาชีวิตของเขาไปทำลายชีวิตของเขา เพิ่นก็เลยอายุสั้นนะญาติโยมเฮาคิดจังซี่แล้วเฮาสิได้สบายอกสบายใจ โรคโควิดนี่มันเป็นโรคกรรมโรคเวร เป็นโรคกรรมโรคเวรที่คอยตามรังควานตามทำลายเฮาอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเฮามีสติบ่ประมาท เฮาก็สิปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆถ้าผู้ใดยังบ่มีกำลังใจเอานะจะได้จะให้คาถาป้องกันโควิดเด้อ ป้องกันโควิด มีคาถานี้แล้วเฮาต้องมีสติดีๆเด้ในการดำเนินชีวิต ถ้าบ่มีสติบ่มีคุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์ นะคาถาก็ซอยเฮาบ่ได้เอ้าตั้งใจตั้งใจเดี๋ยวสิว่าให้ฟังจัก3รอบนะถ้าผู้ใดจำได้แล้วว่าในใจตลอด นะก่อนสิออกจากบ้านอยู่ในบ้านก่อนสิเข้าบ้านสิไปไสมาไสก็ให้ท่องในใจตลอด เอาตั้งใจว่าดังต่อไปนี้ พุทโธพุทธังอรหังพุทโธโควิตโตปมุตโตมหิ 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 นี่ละนะคาถาดีป้องกันโควิด เหตุให้เฮามีสติตลอดเพราะฉะนั้นขอให้ ญาติโยมพี่น้องทุกท่านทุกคน รอดปลอดภัยจากโรคระบาดโรคโควิดอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนธรรมสวัสดีเจริญพร